สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะกูก็ <laughs> วันนี้เขาก็ผ่าฟันคุดมา วันนี้คุณแม่ไปผ่าฟันคุดมานะคะทุกคน อันที่ตอนนี้กัดผ้าไว้อยู่นะคะ แล้วก็เอาน้ำแข็ง ใช้น้ำแข็งประกบ คือ ไปผ่าฟันคุดครั้งนี้นะคะ คือดีมากๆคือแทบจะไม่รู้สึกความเจ็บปวดเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอมือเบามาก ดีจริงๆนะคะ ขณะนี้คุณแม่ไปผ่ามาแล้วก็ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ แล้วก็ยังยังไม่รู้สึกถึงความปวดเลย ก็รู้สึกดีนะคะ ตอนที่คุณแม่ผ่าข้างขวาครั้งก่อนคือปวดมาก แต่ว่าครั้งนี้ คือตอนนี้ค่ะคุณแม่จับแบบนี้คือยังไม่รู้สึก <laughs> ตบก็ยังไม่รู้สึกเลยนะคะ คือยังชาชาอยู่ ต้องเอาน้ำแข็งประกบไว้นะคะเนี่ยหลังจากพันผ่าฟันคุดก็จะประมาณนี้ ผ่าฟันคุดครั้งนี้ซิกที่สอง น้องวอนไปเป็นเพื่อนนะคะ สวัสดีครับน้องวอน น้องวอนไปเป็นเพื่อนคุณแม่นะคะ ไปไหนก็ไปด้วยกันสองคนแม่ลูกนะคะ
ไปรอแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วเขาก็ลดให้ทั้งหมดหนึ่งพันบาท
ทั้งหมดหนึ่งพันบาทเหรอใช่เหรอ
เอาของจากสามพันเหลือหนึ่งพันสองพันอ่ะ
ปกติคุณหมอบอกว่าผ่าฟันคุดสามพันบาท แต่คุณหมอลดให้นะคะ คุณหมอใจดี คุณหมอลดให้เหลือสองพันบาท คือดีใจนะคะ <laughs> คุณแม่ก็ดีใจ ที่คุณหมอลดให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกความเจ็บปวดเลย เรารู้พรุ่งนี้นะคะ ว่าจะบวมไหมอย่างนี้ นี่ มันก็จะข้างนี้นะคะ มันก็จะบวมเนาะ ตอนครั้งแรกไปผ่าข้างข้างขวา คือข้างขวานี่คือ ขนาดตอนที่เขาดึงดึงออกนี่ยังรู้สึกเจ็บปวดมากนะคะ รู้สึกร้าวขึ้นมาถึงหัวเนาะ เพราะว่ามันติดกับเส้นประสาท แต่ข้างนี้ โอ้คุณหมอดีมากอ่ะ ดีมากนะคะทุกคน คลินิก คลินิกอะไรนะคะน้องวันคลินิกริมฟ้า
เออฟอฟันริมฟ้า
อ่า ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากไปทำฟัน แนะนำไปคลินิกนี้นะคะ คือดีมากๆ คุณหมอแนะนำดี พูดดี ใจดี ใจดีมาก แล้วก็มือเบามากๆ เนี่ย ขณะตอนนี้คุณแม่ยังยิ้มได้นะคะ วันนั้น ที่คุณแม่ถอนข้างขวานี้ คุณแม่ร้องไห้เลย คือทนความเจ็บปวด คือวันนั้นคือเจ็บมากจริงๆ แต่ครั้งนี้ซิวๆนะคะ ณ ตอนนี้ซิวๆเนาะ
ชิวชิว ซิวซิว
เออ มันพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าปากมันนี่เป็นแบบเนี้ย <laughs> ขนาดที่มันพูดชัดไม่ได้เพราะว่า
อันนี้มันก็เป็นโคจริง
ชาไปหมดนะคะ ตอนนี้นี่นี่ยังไม่รู้สึกเนาะ มันแต่ว่า นี่ แต่คุณแม่ทำแบบนี้ ยังไม่รู้สึก เอ้ย
ทำไมอะไร
ไม่ทำแรงเกินเดี๋ยวหน้าพัง <laughs> แสดงว่าโอเคใช่ไหมคะ ยิ้มได้แบบนี้ คุณหมอใจดีนะคะ ลดเหลือ สองพัน บาท อย่ามาค่ะ ถ้า เราก็ต้องรอไปตัดไหมหนึ่งอาทิตย์เนาะ ถ้าไปตัดไหม อาทิตย์หน้าวันเสาร์นะคะ วันเสาร์หน้า แล้วก็ คุณแม่ก็เอาจะเอาซี่ข้างบนอันนี้ออก เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีแล้ว คุณหมอแนะนำให้เอาออก คุณแม่ก็จะเอาออกเลย ข้างที่สอง ข้างที่สอง คือหมดแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าหมดแล้วก็ คุณแม่ไม่มีฟันผุ ดีใจมาก คือฟันสวยอยู่นะคะ นี่ ฟันได้สวย น้องวันยิ้มให้หน่อย <laughs> น้องวันยิ้มอ๋อหล่อมากเลยอ่ะ ไปอัปเดตวันหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ